สวัสดีครับ ร้านช่างทิวหลังคาซิ่งนะครับ วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตหลังคาลงใหม่นะครับ แล้วก็หลังคาที่จะใส่พรุ่งนี้นะครับ หลังคาที่จะใส่พรุ่งนี้นะครับ เป็นหลังคารีโวแคปนะครับ มีจอกั้นนะครับ แต่ว่าเอาไปใส่ไททันนะครับ ปี 2018 นะครับ นี่นะครับ ช่างกำลังติดฟิล์มครับ นี่ครับกำลังติดฟิล์มให้นะครับ ออเดอร์ก็มีปิด นาวาร่า NP 300 แคปนะครับ ยังไม่เอาลงมาครับ ก็วันนี้ก็ปิดไปนะครับ แคปหลังนี้นะครับ หลังสีขาวด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็น3มิตร V2 Revo 4 ประตูมีจอกั้น ตัวนี้ เอาไปที่ราคา 9,500 บาท พร้อมติดตั้งนะครับ จัดไปเลยครับ นี่นะครับสภาพครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้เป็น All New 4 ประตูนะครับ สีบอล ช่วงนี้ All New D-Max ปี 2019 ลงมานะครับ ตัวนี้อยู่ 9,000 บาท พร้อมติดตั้งครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นหลังคาลงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะอัพรีวิวให้ดูเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นซีรีส์ 7 รีโว 4 ประตูนะครับ ตัวนี้ราคาจะสูงหน่อยครับ ว่าซื้อมาแพงมากครับ ตัวนี้ถ้าไม่ทำสีจะอยู่ ตัวนี้ไม่ทำสีจะอยู่ 18,000 พร้อมติดตั้งครับ ถ้าทำสีจะอยู่ 22,000 นะครับ ทำสีพร้อมติดตั้งนะครับ เป็นรีโว 4 ประตูนะครับ ตัวนี้ก็รีโวแคปลงใหม่นะครับ นี่ก็ทยอยลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ อันนี้คือรถ ผมไปเอา2รอบครับวันนี้ จัดมา2รอบ รอบละเท่านี้แหละครับ มันขนทีละน้อยมันไม่ได้ครับค่าน้ำมันมันแพงครับทุกวันนี้ นี่นะครับก็ต้องได้อัดมาแบบนี้ครับ อันนี้คือยังไม่ล้างนะครับ ยังไม่ล้าง ตัวนี้ก็จะมี ดีแม็กเก่านะครับ ซีรีส์5แคปนะครับ แล้วก็มี ดีแม็ก ปี 2019 12 ถึง 19 นะครับ แล้วก็มี รีโวแคป 2 หลังนะครับ แล้วก็มี All New Trip อีก1หลังนะครับ ตัวนี้ก็ลงใหม่เหมือนกันครับ เพิ่งมาเมื่อเช้านี้ครับ มีตำหนิตามการใช้งานนะครับ แต่ว่าสีก็ดูดีครับ ตัวนี้เป็น Revo Cab นะครับ ตัวนี้ถ้าใครเห็นนะครับ Revo Cab นะครับร้านอยู่ดอนนะครับ ถ้าใครเห็นจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมีส่วนลดให้ครับ หลังนี้นะครับเฉพาะหลังนี้นะครับ อันนี้ก็อัปเดตให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ มันมารอบแรก สามหลังนี้จะสวย ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เอามาก็เอามาตั้งไว้ครับ ตัวนี้จะอยู่ 12,000 ทำสีพร้อมติดตั้งนะครับเป็น Revo Cab นะครับ ไม่มีจอกั้นนะครับถ้าจอกั้นราคาจะอยู่ 14,000 บาททำสีพร้อมติดตั้งนะครับ ถ้าไม่มีจอกั้นจะอยู่ 12,000 บาททำสีพร้อมติดตั้งนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้ครับหลังคาก็ทยอยลงเรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่หมดนะครับ รับสมัครช่างด้วยนะครับใครอยู่อุดรนะครับ เข้ามาสมัครได้นะครับ อายุต่ำกว่า 20ผมว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับขอเอา 20 ขึ้นก็แล้วกันครับ นี่นะครับ บรรยากาศข้างร้านนะครับ นี่ช่างบอยนะครับ วันนี้ช่างบอยทำอะไรครับ
ซ่อมหัวฉีด
ช่างบอย ซ่อมหัวฉีดนะครับ หัวฉีด ตัวนี้เป็นเชฟนะครับ ตาสองชั้นนะครับ แคปนะครับ มาจบที่นี่เลยครับ เกี่ยวกับรถครับ ข้างกันนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศร้านนะครับ ถ้าใครสนใจไม้ก็อะไรค่อยมาดูครับ เข้ามาดูหลังคายังไง วันนี้ก็ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด แชร์ให้หน่อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ